สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Robinhood Presents RESTAURANT WARRIOR ครับ Exclusive Forum ที่จะมาร่วมหาทางให้กับธุรกิจร้านอาหาร Delivery ให้อยู่รอดในปัจจุบันได้นะครับ ผมทอฟฟี่ชยาทัศน์วงศ์มณีนะครับ เป็นพิธีกรของคุณในวันนี้ครับผม เชื่อว่าทุกท่านนะครับที่กำลังชมอยู่ในตอนนี้นะครับ น่าจะเป็นส่วนหนึ่งของธุรกิจร้านอาหารในประเทศไทยครับผม ซึ่งทุกคนคงรู้สึกเหมือนกันใช่ไหมครับว่าเวลานี้เนี่ยเหมือนเรากำลังออกรบอยู่เลยนะฮะเหมือนเรากำลังเป็นนักรบที่อยู่ในศึกสงครามนะครับ และเป็นสมรภูมิที่เดือดมากๆเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยในวันนี้เนี่ยเราจะมาติดอาวุธทางความรู้กันนะครับ เพื่อให้ธุรกิจของทุกท่านเนี่ยอยู่รอดได้ เป็นธุรกิจที่เป็นความหวัง เป็นความฝัน แล้วก็หล่อเลี้ยงชีวิต หล่อเลี้ยงเศรษฐกิจไทยด้วย พลิกเกมแพคเกจจิ้งสู้วิกฤตครับ เปลี่ยนบรรยากาศมาคุยเรื่องแพคเกจจิ้งกันบ้าง หลายคนอาจจะมองว่าแพคเกจจิ้งนี่เป็นต้นทุนที่เพิ่มขึ้นมันเปลืองมากมายอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยแพคเกจจิ้งเนี่ยสามารถที่จะเป็นกลยุทธ์หนึ่งที่ช่วยให้คุณสู้กับวิกฤตครั้งนี้ได้นะครับ วิทยากรของเราเนี่ยก็มาจาก Dezpax นะครับ คุณปฐมพงษ์ดีปัญญาครับผม ฟังแล้วก็จะต้องเปลี่ยนใจไปใช้แพคเกจจิ้งให้มันดีๆแน่นอนนะครับ ให้กลายเป็นหนึ่งในกลยุทธ์ในการทำให้ธุรกิจของเราเติบโตได้
สวัสดีค่ะคุณตั้ม
สวัสดีครับคุณเตยครับ
สวัสดีค่ะคุณตั้มเป็นยังไงบ้างเอ่ยช่วงนี้
ครับ
โควิด
ก็สบายดีครับแต่ไม่ค่อยสบายใจครับยังไม่กล้าออกไปไหนเท่าไหร่
<laughs> ได้ค่ะดีค่ะ
สั่งโรบินฮูดทุกวันเลยครับคุณเตยครับ
อ๋อดีงามค่ะคุณตั้มขอบคุณมากเลยนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะคุณตั้มเราจะมาคุยกันในส่วนของ
ครับ
topic ในชื่อว่าพลิกเกม packaging สู้วิกฤต ทุกคนน่าจะทราบกันอยู่แล้วเนาะช่วงนี้มันเป็นวิกฤตเนาะสำหรับพี่ๆร้านอาหารร้านค้าร้านอาหารทุกท่านนะคะวันนี้ค่ะคุณตั้มค่ะเตยอยากจะแบบเรามาคุยกับคุณตั้มขอความรู้จากคุณตั้มหน่อยซิว่าพี่ๆร้านอาหารเนี่ยจะทำอย่างไรให้เหมือนกับฝ่าวิกฤตครั้งนี้ไปได้นะคะ
ได้เลยครับคุณเตย
โอเคคุณตั้ม
ได้เลยครับคุณเตยยินดีครับ
ค่ะสำหรับหลายๆคนเนาะที่ผ่านมาเราจะมองว่าแพคเกจจิ้งเนี่ยเป็นเหมือนกับต้นทุนหรือว่าที่เพิ่มภาระให้กับบรรดาพี่ๆร้านอาหารนะคะอยากจะทราบว่าคุณตั้มมีมุมมองอย่างไรบ้างคะว่าจริงๆแล้วเฮ้ยแพคเกจจิ้งอ่ะมันไม่ใช่ต้นทุนนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เดี๋ยววันนี้เล่าให้ฟังนะครับว่าแพคเกจจิ้งเนี่ยมันมีความสำคัญยังไงนะครับก็บางคนอาจจะเรียกว่าแพคเกจจิ้งนะครับบางคนอาจจะเรียกว่าบรรจุภัณฑ์ก็แล้วแต่ว่าจะเรียกว่าอะไรได้เลยนะครับก็วันนี้เล่าให้ฟังนะครับก่อนอื่นนะครับผมขออนุญาต แนะนำตัวนิดนึงนะครับก็ Dezpax นะครับเป็นเว็บไซต์ที่รวบรวมบรรจุภัณฑ์อาหารบรรจุภัณฑ์เครื่องดื่มทุกรูปแบบนะครับสามารถมาเลือกซื้อบรรจุภัณฑ์ได้อย่างครบวงจรนะครับแล้วก็สิ่งที่เพิ่มเติมที่พิเศษมากๆเนี่ยก็คือเป็นเรื่องของบริการพิมพ์โลโก้นะครับยกตัวอย่างร้านกาแฟเนี่ยเขาจะมักจะพิมพ์โลโก้ลงไปบนแก้วกาแฟใช่ไหมครับเพื่อที่จะให้ลูกค้าที่เขามาร้านกาแฟหรือร้านอาหารเนี่ยเห็นโลโก้แล้วก็เห็น packaging สวยๆแล้วก็มีการถ่ายรูปลงบน Facebook ลงบน Instagram นะครับก็บนเว็บไซต์ Dezpax เนี่ยจะมีบริการพิมพ์โลโก้ก็สามารถมาเลือกวิธีการพิมพ์รูปแบบต่างๆสามารถมาอัปโหลดโลโก้ลงบนเว็บไซต์แล้วก็ระบบมันก็จะคำนวณราคาให้พี่ๆได้เลยว่าราคาต้นทุนสุดท้ายเนี่ยเป็นเท่าไหร่เพื่อให้เห็นต้นทุนแล้วก็เลือกการสั่งซื้อจำนวนมากน้อยนะครับแล้วก็มีส่วนลดต่างๆบนเว็บไซต์ก็อันนี้สามารถเข้ามาเลือกซื้อบนเว็บไซต์ www.dezpax.com ได้นะครับนะฮะก็อันนี้ผมแนะนำตัวสั้นๆครับไม่อยากให้กินเวลา พี่ๆไปเยอะนะครับก็เดี๋ยวขอเริ่มด้วยเรื่องของ packaging เลยผมอยากเริ่มนิดนึงฮะอยากให้เห็นความสำคัญของ packaging นิดนึงว่าทำไมเราถึงต้องมาคุยเรื่อง packaging กันในวันนี้นะครับของฝรั่งเขามีประโยคนึงก็คือบอกว่า packaging เนี่ยก็ protect อาหารหรือปกป้องอาหารนะครับแต่ว่าบรรจุภัณฑ์ที่ดีหรือ packaging ที่ดีเนี่ยต้องปกป้องแบรนด์ของร้านอาหารให้ได้ยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดเราเปิดร้านอาหารนะแล้วลูกค้ามาทานที่ร้านเนี่ยแบรนด์ของร้านมันคือทุกสิ่งทุกอย่างใช่ไหมฮะมันคือตั้งแต่ลูกค้าจอดรถหน้าร้านนะครับเปิดประตูเข้ามานะฮะถ้าร้านอาหารญี่ปุ่นเขาก็จะอิรัชชัยมาเซใช่ไหมฮะมีการกล่าวต้อนรับใช่ไหมครับแล้วก็มีการบริการที่ดีมีสีสันของร้านมีการจัดแต่งจานทั้งหมดทั้งมวลพวกนี้มันคือแบรนด์ของร้านอาหารถูกไหมฮะ
อืม
แต่พอเป็น food delivery ปุ๊บสิ่งที่อยู่ต่อหน้าผู้บริโภคหรือลูกค้าเนี่ยมันมีแค่2อย่างครับคุณเตยก็คืออาหาร
ค่ะ
กับ packaging เนาะเพราะฉะนั้นถ้าเกิด packaging ไม่ดีเนี่ยมันกลายว่า
อืม
50% มันไม่ดีแล้วนะถูกไหมอันนี้คือความสำคัญว่าทำไมวันนี้เราถึงต้องมาพูดถึงเรื่อง packaging กันก็ผมก็อยากจะขอพูดต่อไปว่าหน้าที่ของบรรจุภัณฑ์หรือ packaging ที่ดีเนี่ยคืออะไรบ้างนะครับก็ผมสรุปออกมาได้เป็น5ข้อนะครับสั้นๆเพื่อที่จะพี่ๆร้านอาหารจะได้จำง่ายๆนะครับก็เป็น2ปกับ3สนะฮะป2ปคือปลอดภัยอันนี้เป็นขั้นแรกเลยว่าร้านอาหารต้องมีความรับผิดชอบต่อผู้บริโภคเนอะต้องเลือกบรรจุภัณฑ์ที่ปลอดภัยกับผู้บริโภคนะครับอันที่2คือปกป้องอาหารที่เมื่อกี้ผมพูดไปแล้วว่าการปกป้องให้หน้าตาของอาหารเราออกจากร้านเนี่ยไปจนถึงมือผู้บริโภคเนี่ยต้องหน้าตายังเหมือนที่ร้านอยู่อันนี้คือเป็นหน้าที่ของบรรจุภัณฑ์ที่ดีนะครับแล้วก็เรื่องอื่นๆเนี่ยคือเรื่องของการสื่อสารนะครับสื่อสารก็คือร้านเราเนี่ยอยากจะบอกอะไรกับผู้บริโภคไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของร้านนะฮะส่วนประกอบของอาหารนะครับก็สามารถสื่อสารผ่านบรรจุภัณฑ์ไปได้นะครับหรือเรื่องการสร้างแบรนด์นะครับอย่างร้านที่อาจจะยังไม่ได้มีชื่อเสียงเท่าไหร่นะครับ ก็ใช้บรรจุภัณฑ์นี่แหละเป็นตัวเริ่มสร้างแบรนด์ให้กับลูกค้าทำให้ลูกค้าเห็นบรรจุภัณฑ์โหหน้าตาดีนะฮะหรือบรรจุภัณฑ์ที่แตกต่างสองสุดท้ายก็คือรักษาสิ่งแวดล้อมนะครับก็อันนี้ผมก็อยากให้ มีส่วนช่วยในการรักษาสิ่งแวดล้อมไปด้วยนะครับในการทำเรื่องของ Food Delivery นะครับก็นี้เป็นหน้าที่ของบรรจุภัณฑ์ที่ดี อย่างแรกเลยเนี่ยคืออยากให้พี่ๆเข้าใจก่อนว่าประเภทการใช้งานของ Packaging เนี่ยมันมีหลายแบบ ในชีวิตประจำวันเราจะมีการใช้งานอยู่ประมาณ 3 ประเภทนะครับ อย่างแรกเลยคือ Street Food นะ Street Food ก็คือเหมือนเป็นรถเข็นเป็นตลาดนัดต่างๆ หรือเป็น food event ต่างๆนะครับก็ packaging แบบนี้จะเป็น packaging ที่ใช้งานง่ายๆนะครับไม่ต้องมีฝาปิดก็คือใส่แล้วก็ทานได้เลยนะฮะแบบที่ 2 คือ take home take home คืออะไร take home คือ ลูกค้ามาที่ร้านของเราแล้วก็สั่งแล้วก็ถือกลับบ้านใช่ไหมฮะเพราะนั้นแบบนี้ในการ take home เนี่ยระยะทางจากร้านอาหารถึงบ้านเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ไกลมาก เพราะฉะนั้นบรรจุภัณฑ์เนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้บรรจุภัณฑ์ที่แข็งแรงเท่าไหร่นักนะอาจจะใช้บรรจุภัณฑ์ที่โอเคมีฝาปิดนะฮะแต่ว่าอาจจะไม่ต้องล็อกกันหกอะไรมากมายนะครับ แล้วก็แบบสุดท้ายเนี่ยคือ Food Delivery ที่วันนี้ใช้กันเยอะมากนะครับ Food Delivery ก็การใช้ Food Delivery เนี่ยต้องเข้าใจว่า journey ของกล่องอาหารเนี่ยออกจากร้านเนี่ยต้องผ่านพี่ๆไรเดอร์เนาะบางทีต้องผ่านการเรียงซ้อนนะฮะแล้วก็ต้องรถติดนะฮะพอรถติดแล้วพี่ๆเขาก็ต้องพยายามซอกแซกให้เราเนาะเพื่อให้เราทำให้เราได้ทานอาหารได้เร็วที่สุดใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นบรรจุภัณฑ์เนี่ยมันต้องมีการป้องกันเรื่องของการหกได้ดี แล้วก็แบบที่2ก็คือกล่องกระดาษนะฮะกล่องกระดาษก็จะราคาสูงกว่ากล่องโฟมขึ้นมานิดนึง แต่ว่าราคาก็ยังไม่ได้แพงมากนะครับก็สามารถใช้ทดแทนได้ดี แบบที่3ก็คือเป็นแบบกล่องเยื่อธรรมชาติหรือกล่องชานอ้อยนะครับที่ ผมว่าผู้บริโภคก็เคยเห็นกันมานานแหละ พวกนี้ก็สามารถเข้าไมโครเวฟได้นะครับแล้วก็มีความแข็งแรงแล้วก็จะ sensitive หรือมีความอ่อนไหวของเหลวบ้างนะครับก็ถ้าเกิดใส่อาหารที่มีน้ำเยอะๆก็อาจจะไม่ควรใช้แบบนี้ นะครับแล้วก็ย่อยสลายได้นะครับแล้วก็เรื่องของสุดท้ายเนี่ยคือกล่องที่เป็นกล่องพลาสติกนะกล่องพลาสติกก็มีหลายรูปแบบนะเพราะนั้นการใช้กล่องพลาสติกเนี่ยก็อยากให้ดูถ้าเกิดเป็นอาหารที่ต้องไปไมโครเวฟก็ต้องใช้กล่องพลาสติกที่สามารถเข้าไมโครเวฟได้ ซึ่งบนฉลากเขาก็จะมีเขียนอยู่ว่ากล่องแบบนี้เข้าไมโครเวฟได้อะไรประมาณนี้ครับแล้วก็แบบนี้ก็จะมีความแข็งแรงนะครับแล้วก็เหมาะกับการเรียงซ้อนถ้าเกิดต้องส่งแบบเยอะๆหรืออาหารที่มีน้ำเป็นส่วนประกอบเยอะเนี่ยก็จะเหมาะกับการใช้กล่องพลาสติกนะเพราะนั้นก็มีประเภทหลายแบบนะครับอยากให้ลองพิจารณาแล้วก็เลือกใช้ให้เหมาะกับ การขนส่งนะฮะแล้วก็เหมาะกับอาหารแล้วก็เหมาะกับการใช้งานของลูกค้านะครับใช่ครับใช่
ค่ะโอเคคุณตั้มเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าค่ะคุณตั้ม <laughs> ได้ค่ะ
ได้เลยครับอันนี้น่าจะเป็นเรื่องที่รอคอยว่าเอ๊ะแล้วเราจะต่อยอดยังไงเราจะทำยังไงให้เรามีกำไรเพิ่มขึ้นนะครับหรือทำยังไงให้แบรนด์เราเป็นที่จดจำในเรื่องของการทำ food delivery เนาะอันนี้เป็นเรื่องของการต่อยอดบรรจุภัณฑ์นะครับ ต่อยอด delivery ด้วยบรรจุภัณฑ์นะก็ปัจจุบันเนี่ยจะเห็นว่ามีร้านอาหารหลายๆร้านที่เขาเอาบรรจุภัณฑ์เนี่ยขึ้นมาเป็นจุดโชว์เลยนะครับมาเวลาเมนูอาหารเนี่ยเอาบรรจุภัณฑ์ขึ้นมาเลยทำให้ลูกค้าเขาก็จะเห็นว่าหน้าตาของบรรจุภัณฑ์เนี่ยเอ้ยมันน่าทานนะอาหารมันใส่บรรจุภัณฑ์แล้วมันมีการจัดสวยงามแบบไหนอย่างเงี้ยใช้บรรจุภัณฑ์หลายๆแบบไม่ว่าจะเป็นกล่องอาหารเป็นขวดหรือเป็นแก้วนะครับเพราะฉะนั้นบรรจุภัณฑ์เนี่ยก็จะเป็นเหมือนเป็นเครื่องมือสื่อสารทางการตลาดนะฮะผู้บริโภคก็จะเห็นว่าเราสั่งมาเนี่ยเราจะได้หน้าตาแบบนี้นะอะไรเงี้ยครับก็ อันนี้เป็นเทคนิคในการเลือกใช้บรรจุภัณฑ์นะครับอย่างแรกเลยคือผมว่าต้องเลือกรูปแบบนะฮะให้เหมาะสมกับอาหารนะครับแล้วก็สร้างตัวตนด้วยบรรจุภัณฑ์นะฮะก็ผมยกตัวอย่างอย่างร้าน Freddy Rice Curry นะครับอันนี้สนิทกับเจ้าของร้านเขาเลยนะครับก็เขาจะทำแคมเปญเนี่ยเป็นข้าวแกงกะหรี่นะฮะแล้วเขาก็ใช้บรรจุภัณฑ์มาอยู่ใน artwork เลยนะครับแล้วก็เขาสื่อสารว่า ข้าวกับตัวเนื้อสัตว์เนี่ยอยู่ตรงชามชั้นล่างนะครับแล้วก็ตัวน้ำแกงกะหรี่เนี่ยอยู่บนชามชั้นที่2แล้วก็ประกอบกันนะฮะแล้วก็ปิดฝานะครับก็อันนี้จะเป็นทำให้ร้านเขาเหมือนมีจุดเด่นมากขึ้นนะครับแล้วก็ผมมีตัวอย่างถัดไปอีกนะก็อันนี้ก็เป็นครัวแม่ป้อนนะฮะครัวแม่ป้อนเขาก็ทำเหมือนเป็นทำ
โอ้
food delivery ด้วยแล้วก็ทำพวกจัดเลี้ยงด้วยเขาก็มีการใช้ รูปแบบของบรรจุภัณฑ์เนี่ยหลายๆรูปแบบเช่นกล่อง1ช่องกล่อง2ช่อง3ช่องนะฮะหรือเป็นกล่องที่เป็นเซต กล่อง VIP เซตเป็นกล่องลูกฟูกนะครับแล้วก็แบบด้านขวาเนี่ยด้านขวาเป็นร้านหมาป่าล่าเนื้อเขาก็เลือกใช้บรรจุภัณฑ์ที่เป็นรูปหมาป่าเลยทำให้ลูกค้าจดจำได้ว่าเห็นกล่องหมาป่าเนี่ยคือร้านหมาป่าล่าเนื้ออันที่2คือเลือกของการสร้างชื่อร้านให้เป็นที่จดจำนะครับเมื่อกี้เขาเลือกรูปแบบเหมาะแล้วเขาก็มาทำตัวสายคาดเป็นสติกเกอร์นะครับมีการใส่โลโก้ลงไปนะครับมีการใส่เรื่องของเมนูว่าเมนูนี้เป็นเมนูอะไรลงไปทำให้ผู้บริโภคเนี่ยเห็นได้ว่าโอเคอันนี้มันจดจำได้นะว่า Freddy Rice Curry เนี่ยเป็นสีเหลืองนะฮะโลโก้เป็นแบบนี้นะครับอย่าง Fit Meal Fit Meal เป็นร้านขายอาหารคลีนนะครับ Fit Meal เขาจะบอกว่าอาหารเขาเนี่ยเป็นออร์แกนิกยังไงนะครับเขาจะใส่ลงไปบนเรื่องราวบน label บนฉลากทำให้ลูกค้าเนี่ยสามารถจำเรื่องราวของเขาได้แล้วก็อันนี้เป็นเรื่องต่อเนื่องกันนะครับทำให้ชื่อร้านเป็นที่จดจำแล้วก็อย่าลืมครับอย่าลืมช่องทางการติดต่อเช่น Facebook IG หรือ Line นะฮะเราเห็นเนี่ยบางครั้งเราอาจจะสั่งเมนูเดียวนะแต่เราอยากเข้าไปลองดูนะฮะเข้าไปดูใน Facebook ไปดูใน IG ซิทำให้เรารู้สึกเราอยากทานอีกเนาะครั้งหน้าเราก็เหมือนลอง่สั่งเมนูอื่นใช่ไหมฮะก็อันนี้เป็นการสร้างลูกค้าที่เป็นลูกค้าประจำได้อันนี้ก็เป็นหลายๆร้านที่ผมลองก็เป็นลูกค้าที่เกิดลูกค้าของ
ใช โอ้อยากมาก
Dezpax จริงๆนะครับแล้วก็ลองดูว่าเขาทำยังไงเห็นว่ามีโลโก้ Robinhood อยู่ด้วยใช่ไหมฮะเนี่ยเขาเอาลิงก์ของการสั่ง Robinhood เนี่ยมาอยู่บนไลน์เลยลูกค้ากด Robinhood ปุ๊บเด้งแอป Robinhood ขึ้นมาเลยก็ทำให้สั่งได้ง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นช่วยกันเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับลูกค้านะครับเรื่องการใช้บรรจุภัณฑ์ที่ย่อยสลายได้หรือรีไซเคิลได้นะก็เลือกใช้บรรจุภัณฑ์ที่เป็นกระดาษหรือเยื่อธรรมชาติที่สามารถย่อยสลายได้นะครับหรือถ้าเกิดเป็น food delivery ที่ต้องการความแข็งแรงนะครับการปิดสนิทเนี่ยเลือกใช้เป็นกล่องพลาสติกนะฮะก็ลองดูด้านท้ายของก้นของตัวกล่องเนี่ยก็จะมีโลโก้นะครับก็จะเห็นโลโก้ที่ผมเอามาเนี่ยเป็นโลโก้ที่เป็นสัญลักษณ์รีไซเคิลนะครับก็อยากจะบอกว่าเรื่องของการใช้บรรจุภัณฑ์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเนี่ยบางครั้งไม่ได้มองแค่ย่อยสลายได้อย่างเดียวแต่สามารถเลือกใช้ที่รีไซเคิลได้ด้วยก็สามารถเป็นส่วนช่วยในการช่วยโลกช่วยลดขยะได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ได้ packaging ที่มีคุณภาพที่ดีนะครับ โอเค อันนี้เป็นไฮไลท์เลยที่ผมอยากจะเน้นย้ำเพราะว่าก็เป็นตอนแรกคุณเตยก็จะมีคำถามว่าเอ๊ะบรรจุภัณฑ์มันเป็นต้นทุนนี่การใช้บรรจุภัณฑ์ที่ดีขึ้นเนาะมันก็ทำให้ต้นทุนของร้านมากสูงขึ้นใช่ไหมครับแต่ผมอยากจะให้ดูหน้านี้เป็นหน้าสรุปที่ผมคิดว่าอยากจะเหมือน อยากให้พี่ๆผู้ประกอบการอาหารลองพิจารณาดูแล้วก็เปลี่ยน mindset นิดนึงนะครับเพราะว่ายกตัวอย่างภาพซ้ายสุดเนี่ยเป็นข้าวกะเพรานะฮะคำถามคือกะเพราเหมือนกันแต่ทำไมราคาไม่เท่ากันนะครับข้าวกะเพราเนี่ยใส่กล่องโฟมนะฮะขายได้ประมาณ45บาทนะครับราคาปัจจุบันที่ผมเปิดในแอป Robinhood เลย45บาทนะฮะค่าบรรจุภัณฑ์ 1.5 บาทนะครับแต่พอมาดูภาพกลางนะฮะใช้กล่องอาหารแล้วก็มีตัวสายคาดเนี่ยทำให้ดูน่าทานมากขึ้นนะฮะมีการใส่โลโก้ต่างๆราคาขายเพิ่มขึ้นจาก45บาทเป็น79บาท นะครับค่าบรรจุภัณฑ์ประมาณ5บาทนะฮะถ้าจะเห็นว่าราคาขายเพิ่มขึ้นนะต้นทุนบรรจุภัณฑ์เพิ่มขึ้นก็จริงแต่ว่ามีกำไรส่วนเพิ่มขึ้นถึง 30.5 บาทนะครับเพราะนั้นอันนี้เราสามารถ หลีกเลี่ยงการแข่งขันในเรื่องราคาได้นะฮะโดยสร้างความแตกต่างของร้านเราทำให้เป็นเอกลักษณ์มากขึ้นนะครับดูด้านขวาสุดครับก็เปลี่ยนรูปแบบเลยเป็นกะเพราใส่แก้วนะฮะเป็นกะเพราคัพนะฮะก็ใส่แก้วแล้วก็มีตัว cup sleeve ตัวปลอกสวมแก้วเนี่ยมีการพิมพ์โลโก้จาก79บาทขายเป็น82บาทนะครับค่าบรรจุภัณฑ์ 4.5 บาทมีกำไรส่วนเพิ่มถึง34บาททันทีนะครับอันนี้ความหมายคือกลายเป็นว่าเราเพิ่มต้นทุนของบรรจุภัณฑ์เล็กน้อยเพื่อให้แบรนด์เราเนี่ยมีความแตกต่างมากขึ้นเป็นที่รู้จักมากขึ้นนะครับแต่ว่าเราสามารถสร้างมูลค่าเพิ่มได้แล้วก็มีกำไรเพิ่มให้ได้ด้วยนะครับ
เพราะฉะนั้นไม่ใช่แค่เป็นแค่ต้นทุนอย่างเดียวเนาะจริงๆเป็นตัวที่ช่วยสร้างกำไรให้พี่ๆด้วย
ใช่ครับแล้วก็ทำให้เราสามารถมีความแตกต่างแล้วก็แข่งขันในตลาดได้ดีขึ้นนะครับอันนี้เป็นสรุปนะครับเป็นหัวใจในการเลือกใช้บรรจุภัณฑ์ให้เหมาะกับตัวเองนะครับก็อยากจะบอกว่าต้องการเลือกใช้บรรจุภัณฑ์เนี่ยเป็นเรื่องของการต้อง balance นะครับต้องดูทุกมิตินะฮะแล้วก็ต้องใส่ใจนะครับนะอย่างแรกเลยคือต้นทุนกับราคาขายนะครับต้องดูว่าเป้าหมายลูกค้าเนี่ยคือใครนะเราต้องการขายตัวอาหารของเราให้กับลูกค้ารายไหนเนาะให้กับลูกค้าถ้าเกิดบอกว่าเป็นเราต้องการขายให้กับ พนักงานออฟฟิศนะครับมีกำลังซื้อหน่อยนะฮะหรือว่าขายเป็นวัยรุ่นนะฮะเราก็ต้อง ลงทุนกับเรื่องของ packaging ทำให้มันดูสวยงามมันดูดึงดูดใช่ไหมฮะแล้วก็ดูเรื่องของราคาขายเราจะขายเท่าไหร่ถ้าเราจะขาย45บาทเราก็ต้องเลือกใช้บรรจุภัณฑ์ที่ต้นทุนไม่สูงใช่ไหมฮะเพราะว่ามันก็จะเป็นการเบียดบังกำไรของเราไปแต่ถ้าเกิดเราบอกว่าเราจะขายลูกค้าที่มีกำลังซื้อหน่อยนะฮะแล้วขายอาจจะขาย75บาท89บาทเราก็ต้องเลือกใช้บรรจุภัณฑ์ที่เหมาะสมกับราคาทำให้ลูกค้าเขาซื้อไปแล้วรู้สึกว่าอันนี้เขาคุ้มค่าเพราะปัจจุบันเนี่ยต้องบอกว่าผู้บริโภคเนี่ยเขาไม่ได้ซื้อของราคาถูกเสมอไปใช่ไหมคุณเตยแต่เรารู้สึกเราอยากซื้อของที่เรารู้สึกว่าเราคุ้มค่าใช่ไหมเพราะฉะนั้นราคาถูกอย่างเดียวเนี่ยอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์เสมอไปแล้วในยุคปัจจุบันถูกไหมฮะ อันนี้คือเรื่องของต้นทุนกับราคาขายต้องพิจารณาให้ดีนะครับเรื่องที่2คือการใช้งานนะครับต้องรู้จักว่าอาหารเนี่ยอาหารเราเป็นอาหารประเภทไหนนะครับอาหารเรามีความเซนซิทีฟกับอะไรนะฮะยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดขายไก่ทอดนะครับไก่ทอดร้อนๆแล้วใส่กล่องเลยนะครับอันนี้ ต้องเลือกใช้กล่องที่มันสามารถระบายอากาศได้ดีลูกค้ารับประทานต้องรับประทานยังไงนะฮะต้องเข้าไมโครเวฟก่อนไหมก็ต้องเลือก บรรจุภัณฑ์ที่ match กับอาหารตัวเองใช่ไหมครับ แล้วก็สุดท้ายคือการสื่อสารนะครับก็อย่างที่ผมเล่ามาเนี่ยคือการสื่อสารต่างๆเนี่ยมันสามารถเพิ่มมูลค่าได้มันช่วยในการสร้างแบรนด์ได้แล้วก็บอกเล่าเรื่องราวของเราเนี่ยให้กับผู้บริโภคได้เนี่ยผมยกตัวอย่างร้านอย่างโอกระจู เขามีสโลแกนคือปลูกผักเพราะรักแม่นะครับเพราะฉะนั้นบน packaging ของเขาเนี่ยเขาจะมีการใส่ถ่ายทอดเรื่องราวเลยว่าทำไมเขาถึงปลูกผักนะฮะผักเขาดียังไงผักเขาออร์แกนิกยังไงพวกนี้ครับมันคือการสร้างเรื่องราวนะฮะทำให้ลูกค้าเขารู้จักตัวตนของแบรนด์เราแล้วก็ทำให้ลูกค้าเขา เหมือนกลายเป็นลูกค้าประจำของเรานะฮะทำให้ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยการเลือกใช้บรรจุภัณฑ์ต้อง balance 3เรื่องนี้ให้ดีแล้วก็เราจะสามารถใช้บรรจุภัณฑ์ได้อย่าง success ได้นะฮะประสบความสำเร็จในการเลือกใช้บรรจุภัณฑ์และต่อยอดในเรื่องของ food delivery ได้ด้วยครับคุณเตย
ค่ะโอ้เพิ่งจะมาทราบเนาะคุณตั้มเนาะว่าจริงๆแล้วมันมีหลายๆอย่างเนาะที่พี่ๆร้านค้าควรคำนึงถึงในการเลือกบรรจุภัณฑ์นะคะโอเคค่ะแล้วก็
ครับ ครับ
มีอะไรกันต่ออีกไหมคะคุณตั้ม
ก็ค
โอุ้
ณเตยน่าจะมีคำถามผมว่าพี่ๆผู้ประกอบการน่าจะมีคำถามว่าเฮ้ยแต่ว่ามันก็ต้องลงทุนน่ะต้องซื้อใช่ไหมต้องไปสั่งพิมพ์จำนวนก็เยอะอะไรอย่างเงี้ยผมก็จะบอกว่าไม่จำเป็นนะฮะผมมี case study มีตัวอย่างเลยว่าผู้ประกอบการที่เขาใส่ใจเรื่องที่ผมเล่ามาทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยแต่ว่าไม่ได้มีต้นทุนส่วนเพิ่มเลยนะครับ ผมยกตัวอย่างอย่างน้ำเต้าหู้สังขยาเขาใช้ตัวนี้เขาใช้ตัวตายาง ตายางอันละไม่กี่ร้อยบาทแต่เขาเนี่ยเขาสามารถ
โอ้
ประทับตาลงไปได้นะฮะหรืออย่างตัวบราวนี่คิวบ์เนี่ยเขาก็สามารถประทับตาลงไปได้ว่าสินค้าคืออะไรนะครับมีช่องทางการติดต่อหรือถ้าเกิดบอกว่าไม่มีตายางแต่มีเวลาอาจจะวันหนึ่งอาจจะมีลูกน้องเนี่ยถ้าดูด้านขวามือเขาเขียนด้วยมือ เขาเขียนชื่อร้านลงไปเขาเขียนช่องทางติดต่อ IG Facebook นะครับหรือรูปสุดท้ายเนี่ยผมประทับใจมากเลยอันนี้ผมเป็นร้านที่ผมรู้จักเนี่ยเขาจะเขียนว่าคุณลูกค้าทานให้อร่อยนะคะขอบพระคุณที่อุดหนุนแล้วก็บอกชื่อร้านอันนี้ครับคือสิ่งที่ผมเห็นเลยว่าเจ้าของร้านเขาใส่ใจแล้วก็ไม่ได้ต้องใช้ต้นทุนอะไรเลยนะครับแต่ว่าเขาอยากให้เราเป็นผู้บริโภคเนี่ยจำเขาได้แล้วก็มีความสุขในการทานอาหารของเขาอะไรประมาณนี้อันนี้ผมจบแบบแอบสแตรกหน่อยเป็นแบบเป็นปรัชญาหน่อยก็คือจริงๆเรื่องของแพคเกจจิ้งเนี่ยผมว่ามันเป็นเรื่องของความใส่ใจจริงๆนะฮะอาจจะไม่ใช่ต้นทุนอย่างเดียวเสมอไปแต่ถ้าเกิดเราใส่ใจรู้สึกว่าเราอยากถ่ายทอดอาหารของเราให้กับคนทานแล้วเขาให้เขามีความสุขเนี่ยผมว่ามันมีรูปแบบหรือมันมีวิธีการหลายๆแบบที่สามารถทำได้คุณเตยครับ
อ๋อโอเคค่ะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วพี่ๆผู้ประกอบการเนาะ
ครับ
ร้านค้าต่างๆนะคะก็ไม่ได้จำเป็นจะต้องใช้ต้นทุนหรือว่าใช้เหมือนกับมองว่า packaging เป็น cost หรือเป็นภาระที่ใหญ่หลวงมากๆจริงๆเราสามารถทำอะไรเริ่มจากเล็กๆสเกลเล็กๆก่อนก็ได้ดูซิลองทดลองดูซิว่าเหมาะกับกลุ่มลูกค้าของเราไหมแล้วก็ได้ผลลัพธ์ตามที่เราต้องการหรือเปล่าเนาะอย่างนี้เนาะคุณตั้มคุณตั้มยังมีอะไรพิเศษมาให้พวกเราอีกไหมคะพี่ๆร้านค้าทุกท่านอาจจะแบบรอดูแล้วว่าคุณตั้มจะมีอะไรพิเศษมาให้พี่ๆร้านค้าบ้าง
ครับ อันนี้มีสิทธิพิเศษนะครับทั้งพี่ๆ Robinhood นะครับ merchant ต่างๆแล้วก็ท่านอื่นๆที่เข้ามาฟังก็สามารถสมัคร Robinhood ได้ในช่วยคุณเตยขายของด้วยนะครับก็
<laughs> ดีมากเลยค่ะ
สามารถมาเยี่ยมชม www.dezpax.com นะครับ dezpax นะครับแล้วก็ปัจจุบันมีส่วนลดสูงสุดถึง 15% นะครับก็สามารถ ตอนสั่งซื้อเนี่ยก็กรอก promotion code สามารถแคปหน้าจอนี้ไปได้เลยนะครับ RBH 500นะครับซื้อ 5,000 บาทลด500 บาทนะครับแล้วก็ RBH 200ก็คือซื้อครบ 2,000 บาทลดทันที200 บาทนะครับแล้วก็บนหน้าเว็บเนี่ยก็จะมีส่วนลดอีกมากมายนะฮะยิ่งซื้อจำนวนเยอะขึ้นก็มีส่วนลดเยอะขึ้นนะครับถ้าต้องการสอบถามรายละเอียดนะฮะไม่ถนัดในการซื้อช่องทางออนไลน์ก็ add มาได้ที่ LINE แอดนะครับ @dezpax นะครับ @ แล้วก็ dezpax สามารถเข้ามาสอบถามแล้วก็สามารถเข้ามาสั่งซื้อทางไลน์ได้เช่นเดียวกันครับคุณเตยครับได้ครับ
นั้นเดี๋ยวเตยขออนุญาตทวนอีกสักทีนึงนะคะสำหรับ ท่านผู้ฟังที่ฟังผ่าน Clubhouse นะคะสำหรับพี่ๆที่ต้องการรับสิทธิพิเศษผ่าน Dezpax นะคะก็คือสามารถกรอก promo code นะคะ RBH 500 นะคะหรือว่า RBH 200 เพื่อรับส่วนลดได้เลยนะคะสำหรับท่านไหนที่ ยังงงอยู่ไม่แน่ใจทำอย่างไรสามารถ LINE ไปถามทางทีม Dezpax ได้เลยนะคะที่ @Dezpax DEZPAX นะคะสามารถแอดไปถามได้เลยค่ะวันนี้นะคะเราได้รับข้อมูลเรียกได้ว่าแน่นมากๆเลยนะคะจากคุณตั้มนะคะวันนี้เตยขอขอบคุณคุณตั้มมากเลยนะคะที่ให้เกียรตินะคะมาแบ่งปันความรู้กับพี่ๆร้านค้าทุกท่านในวันนี้นะคะคุณตั้มขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ครับขอบคุณคุณเตยนะครับขอบคุณพี่ๆผู้ประกอบการด้วยนะครับที่เข้ามาฟังกันนะครับ
ค่ะส่วนพี่ๆผู้ประกอบการทุกท่านนะคะอย่าเพิ่งไปนี้ไปไหนนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเรานะคะยังจะมีหัวข้อถัดๆไปอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะให้พี่ๆทุกคนได้รอดูค่ะงั้นวันนี้เตยกับคุณตั้มลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับบ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย
เป็นยังไงบ้างครับกับหัวข้อของ Packaging นะครับจะเห็นว่า Packaging เนี่ยมีความสำคัญมากๆนะครับและกลายเป็นอาวุธสำคัญในการทำธุรกิจเลยนะครับ Packaging ไม่ใช่แค่ปกป้องอาหารนะครับปกป้องร้านอาหารของเราด้วยนะครับสร้างแบรนด์ก็ได้นะครับให้ความปลอดภัยปกป้องอาหารก็ได้นะครับรักษาสิ่งแวดล้อมก็ยังได้ด้วยนะครับแล้วก็สามารถที่จะถ่ายทอดเรื่องราวอะไรต่างๆได้หัวข้อเมื่อกี้ผมว่าแบบเป็นหัวข้อที่ดีมากน่าสนใจมากๆเลยเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยเวลาคนมองเรื่อง packaging อ่ะจะนึกถึงเรื่องของการ ซื้อมาแล้วก็เอาอะไรที่ต้นทุนถูกที่สุดแต่เมื่อกี้ลองฟังดูจะพบว่าจริงๆแบบ packaging เนี่ยมันทำให้ ราคาของทำให้กำไรของเราเนี่ยมันเพิ่มขึ้นได้ด้วยซ้ำนะครับเมื่อคนรู้สึกดีกับ ประสบการณ์ที่เขาได้รับจากแพ็กเกจจากอาหารของเราซึ่งแพคเกจจิ้งเนี่ยมันบอกหมดเลยปกป้องอย่างดีแล้วถ่ายทอดเรื่องราวต่างๆที่ร้านค้าเนี่ยอยากจะถ่ายทอดให้ลูกค้าได้เข้าใจร้านค้าไปด้วยนะครับลองคิดดูว่าแบบต้นทุนของแพคเกจจิ้งอาจจะมีประมาณหนึ่งนะครับอย่างที่คุณตั้มบอกเลยนะว่าต้นทุนเนี่ยประมาณหนึ่งแต่อาจไม่ได้เยอะมากมายเนี่ยแต่ว่าสามารถทำให้เกิดกำไรได้มากขึ้นด้วยแล้วก็เวลาที่พูดถึงการลงทุนแบบนี้ครับหลายคนอาจจะนึกถึงโอ้จะต้องไปซื้อของแพงอะไรมากมายเราสามารถเริ่มที่สเกลเล็กก่อนก็ได้นะครับอย่างตัวอย่างที่มีมาเริ่มจากเขียนก็ได้ครับค่อยมีการเขียนโน้ตอะไรเล็กๆน้อยๆหรือบอกระบุชื่อลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นสามารถเป็นจุดเริ่มต้นเล็กๆแล้วค่อยพัฒนามาสู่แพคเกจจิ้งบางอย่างที่แบบ บางอย่างที่อาจจะมีอยู่แล้วนะครับแล้วก็สามารถจะซื้อหาได้เลยไปจนถึงต่อไปอาจจะถ้ามีกำลังมากขึ้นหรือว่าโอ๊ยอันนี้รู้สึกว่าถ้าทดลองมาเยอะแล้วเราก็อยากจะทำให้มันมากขึ้นนะครับสามารถมีแพคเกจจิ้งแบบที่ทำของเราเองนะครับมีทำเฉพาะของร้านเราโดยเฉพาะเลยก็สามารถทำได้นะฮะเป็น session ที่มีประโยชน์มาก วันนี้เราเต็มอิ่มกันมากมากๆเลยนะครับ2 ชั่วโมงครึ่งนี้นะอัดแน่นด้วยความรู้จริงๆนะครับหวังว่าทุกท่านเนี่ยจะเพลิดเพลินนะครับแล้วก็ได้กำลังใจได้ความรู้และก็ประสบการณ์นะครับเอาไว้ติดอาวุธให้กับนักรบผู้ประกอบการธุรกิจร้านอาหารทุกท่านนะครับไปสู้ศึกกันต่อไปครับผม Robinhood และก็วิทยากรทุกท่านนะครับขอเป็นกำลังใจให้ในทุกการเติบโตของคนตัวเล็กครับสำหรับทุกท่านนะครับที่สนใจข้อมูลหรือความรู้ต่างๆความรู้ดีๆเกี่ยวกับการทำธุรกิจร้านอาหารนะครับฝากติดตามนะครับ Facebook แล้วก็ YouTube ของ Robinhood Delivery แล้วก็ SCB Thailand ด้วยนะครับอยากให้ทุกท่านนะครับถ้าเกิดมีคอมเมนต์อะไรหรือว่าอยากจะให้แอปพลิเคชัน Robinhood ของเราเนี่ยพัฒนาไปตรงไหนอยากจะแก้ไขตรงไหนนะครับสามารถบอกได้เลยนะครับอยากให้รู้สึกว่านี่เป็นแอปพลิเคชันของพวกคุณทุกคนนะครับนี่คือแอปพลิเคชันของคนไทยทุกคน ครับผมสำหรับวันนี้นะครับเป็นกำลังใจให้แล้วก็เชื่อว่าก้าวต่อไปของพวกเรานะครับจะงดงามแน่นอนเมื่อเราเอาความรู้ในวันนี้ไปใช้ นะฮะเป็นกำลังใจให้ครับแล้วเราเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าครับผมสวัสดีครับ